ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดงาน จิบกาแฟและดนตรี โชว์ความสำเร็จจากการเปลี่ยนพื้นที่ปลูกฝิ่น เป็นพื้นที่ปลูกกาแฟและพืชเศรษฐกิจมูลค่าสูงสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้ชาวอมก๋อย ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ นายทศพล เผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงาน จิบกาแฟและดนตรี ภายใต้แนวคิดจากแดนฝิ่นสู่ถิ่น กาแฟครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งอำเภออมก๋อยจัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญโดยการบอกเล่าเรื่องราวความสำเร็จและการเปลี่ยนผ่านที่น่าภาคภูมิใจ จากการเปลี่ยนพื้นที่ปลูกฝิ่นมาปลูกกาแฟ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับประชาชน นายทศพล เผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาปลูกพืชเศรษฐกิจมูลค่าสูงอย่างเมล็ดกาแฟหรือแมคคาเดเมียทดแทนการบุกรุกทำลายป่าเพื่อปลูกฝิ่นหรือทำไร่เลื่อนลอยเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่นอกจากจะสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับประชาชนแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมป้องกันการเกิดไฟป่าด้วย ซึ่งการจัดงาน จิบกาแฟและดนตรี จะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการพัฒนาอำเภออมก๋อยและจังหวัดเชียงใหม่ ในฐานะแหล่งผลิตกาแฟที่มีคุณภาพและเป็นจุดหมายปลายทางด้าน การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่อไป โดยภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจประกอบด้วยการออกบูธแสดงและจำหน่ายกาแฟจากเครือข่ายผู้ผลิตกาแฟในอำเภออมก๋อยให้ผู้ร่วมงานได้ทดลองชิม และเลือกซื้อการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการปลูกกาแฟการบรรยายพิเศษ จากผู้ทรงคุณวุฒิการเสวนาวิชาการการประกวดวงดนตรีเยาวชน และการแสดงศิลปวัฒนธรรมชนเผ่า รวมถึงยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าและอาหารอีกมากมาย ทั้งนี้อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาการปลูกฝิ่นมากที่สุดในประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่สูง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพี่น้องชาวเขากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีความยากลำบากในการเข้าถึงการพัฒนาเศรษฐกิจทำให้เป็นหนึ่งในอำเภอที่ยากจนที่สุดในประเทศ ด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงทรงมีพระราชดำริและทรงห่วงใยในปัญหาดังกล่าว โดยได้เสด็จพระราชดำเนินและทรงติดตาม การดำเนินงานของโครงการตามพระราชดำริอย่างต่อเนื่อง เพื่ออนุรักษ์ป่าและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูงนอกจากนี้ทรงเป็นห่วงการแพร่ระบาดของฝิ่นในชุมชนห่างไกล และทรงมีพระราชดำริในการส่งเสริมให้ราษฎรบนพื้นที่สูงหันมาปลูกพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ทดแทนการปลูกฝิ่น ส่งผลให้ประชาชนมีอาชีพที่มั่นคงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น